แล้วกลับบ้านก่อนนะ
ฮะ
มียำหมูยอ ยำอะไรนั่นน่ะ
ยำแหนม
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 ถ่ายนั่นเลยนะถ่ายหนังเลยนะ มีคนถือไฟ
เมื่อยแล้วนะนี่เมื่อยแล้ว
ยำแหนม
มันมันต้องมี
เมื่อยอ่ะ
มันต้องมีหลายแบบ
ยำหมูยอ
เมื่อยอ่ะ เออหนูของมึงอ่ะสวย
ส้มตำ
ของกูไม่ได้เรื่องเลย
ไก่อบนี่เป็นไก่อะไร ไก่ไก่ดำอบหรือเปล่า ไก่ดำอบ
เออสมองไก่
เสือดำหรือเปล่า เสือดำหรือเปล่า
อย่าให้หมากินเด้ออย่าให้อย่าให้อาหารหมาเด้อ
เอออ่ะ
เสร็จยังเสร็จยัง
ไปแล้ว
แล้วยูทูบเบอร์
ให้พวกฝรั่งนั่งตรงโน้นน่ะคุยกันสามคนคนนั้นเรามานั่งตรงนี้ส้มตำจานส้มตำฉันน่ะใครเอาไปต้องมาวางไว้ที่เดิม
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีฝรั่งมาอีกสองคน มาจากไหน
มาจากไหน
เพื่อนแก พอดีไอ้ตุ๊กโทรมาไม่ได้มาก็เลย
นั่นน่ะให้เขานั่งทางโน้นน่ะ
ก็เลยแกให้แกโทรให้เพื่อนแกมา
หนูไม่ไปนั่งใกล้เขาหรอกฝรั่งนี่เอามาอันนี้กินแล้ว
อ๋อยังตุ๊กได้มา
อันนี้นะชิมชิมของน้านี่
เขา
ไก่ดำค่ะไก่ดำ
เอามานี่ถ่ายรูปก่อน
โอ้ย
เอาทำอะไร
เฮ้ย
Hej.
อาบรอ
โอ้ยเอา
อ่านอ่านเจ้าที่แรงเจ้าที่แรง
Hur var med dig då? Ja.
ไม่กอดผัวเหรอ
เร็วเกินไป
Ja, med sin kompis.
ดูนะคะ เรามียูทูบเบอร์ตรงนี้ เราช่วยกันมากเราไม่มีไฟนะคะ อนาถามากเลยนะคะยูทูบเบอร์เนาะแม่เนาะ
แล้วทำไมมันไม่ไปสักที
เอามาละฝรั่งก็มาละ
ข้าวสวยมาก
สวิตช์ไม่ได้เลย
ยืนงงอยู่
ทำโทรศัพท์ให้แม่
มันสวิตช์ไม่ได้เลยเขาบอก
โปรเจกต์ของเรา
ไปนั่งเลย
ต้องบอกให้ฝรั่งเขาเก็บหยิบก่อน ให้ฝรั่งเขาหยิบก่อน
ฝรั่งเขาหยิบก่อนเลย
อันนี้ออกไป
วางไว้เนี่ย
Ja, ja, ja.
ให้ลองสวิตช์ให้แอลใช่ไหม
Ja, ja, ja.